ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องตัวเล็กมีมนต์คนมักหวยคือเก่านะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ ฝนตก แต่เช้าเลย เป็นยังไงค่ะเมื่อวานนี้ ดีใจนำเนาะค่ะเนาะ บนออก671ล่างออก67 671นี่ลากแตกเนาะค่ะ สูตรของแอดเมื่อวานนี่ก็ ลากแตก3โตค่ะ สำหรับ ผู้ใดที่บ่เข้าใจว่า ลากแตกนี่ต้องเฮ็ดจั่งใดก็ แอดไลน์ค่ะ แอดไลน์เข้ามาหรือทักแชทเข้ามาสอบถามแอดใดเด้อค่ะ แล้วก็ ของเฮาก็คือเมื่อวานนี่สูตรกับเขาค่ะ เขาเด้งเลยค่ะเด้ง บนลากแตกล่างก็67ตรงๆเลยค่ะ ถ้ามีตัวเลขตัวใดที่ตรงกันก็สามารถตัดออกได้เด้อค่ะ สำหรับตัวเจาะ มาเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้เราจะได้ตัวเด่นตัวใด มื้อนี้เด่น ก็จะเป็น6เนาะค่ะ รองก็จะเป็น7ค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเจาะค่ะว่าเราสิได้ตัวเจาะตัวใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ ปากกามันหยด ค่ะตัวจอเราก็จะได้56 57 58 59 66 67 68 68เด้อค่ะ68 69ค่ะอันนี้บ่เอา มาเบิ่งตัวกันค่ะตัวกันเขาจะได้เป็นตัวใด ติดไว้5 บาท10 บาทก็ได้เด้อค่ะตัวกัน เพื่อมันลอยมา ตัวกันเขาก็จะได้เป็น76 77 78 79ค่ะคือสิเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ คือสิชัดเจนอยู่ค่ะ กะ เลขกะเข้าเมื่อวานนี่ค่ะหลังจากที่หลุดมา2มื้อติด กะมาเข้าเมื่อวานนี่มื้อนึงมื้อนี้กะหวังว่าจะเข้าเนาะค่ะเนาะก็ขอให้เข้าแล้วกันค่ะ ตามคาดนี่มื้อนี้น่าจะเข้า จังใดกะ ตามอย่างมีสติเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะ กดติดตามกด Subscribe ให้แอดนำแน่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆที่เพื่อนๆรับชมรับฟังคอมเมนต์กันเข้ามา แล้วก็ขอบคุณอีกอันนึงก็คือค่ากาแฟเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เพื่อนๆที่มีน้ำใจ โอนค่ากาแฟให้แอดเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ อันนี้บ่ว่ากันเด้อค่ะแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่น้ำใจเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็อยากขอบคุณเพิ่นค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ จั่งใดก็มื้ออื่นเฮาก็จะ จั่งมาเจอกันใหม่มื้อนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคๆหมานๆได้รวยค่ะได้ฮานอยกันทุกมื้อทุกมื้อค่ะ สวัสดีค่ะ